เรื่องเล่าเด็กหลังวัด ตอน เวลาธรรม หลวงพ่อฤาษีลิงดำเตือน กรรมหนัก ห้ามทำเด็ดขาด ใครทำ ตกอเวจีมหานรก นรกขุมลึกสุด สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง อเวจีนรก คือนรก อันแสนสาหัส ไร้ความปราณี เป็นมหานรกที่ลึก และกว้างใหญ่ที่สุด เป็นนรกสำหรับผู้กระทำกรรมหนัก อย่างหาที่สุดมิได้ เช่น ฆ่าบุพการี ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต และยุยง ให้คณะสงฆ์แตกแยก ขุมนรกล้อมด้วยกำแพงเหล็ก ที่เปลวไฟลุกท่วม สัตว์นรกจะถูกเพลิงเผาผลาญด้วยอิริยาบถต่างๆ ทั้งนั่ง ยืน หรือนอน ตามกรรมของตน อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม และหลาวเหล็ก เสียบให้ทะลุร่าง ตรึงให้แน่นิ่ง ไม่สามารถขยับร่างกายได้ อายุของสัตว์นรกในอเวจีนรก คือ1 กัลป์ เวลาธรรมวันนี้ เรามาฟัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง แสดงพระธรรมเทศนา เตือน กรรมหนัก ห้ามทำเด็ดขาด ใครทำ ตกอเวจีมหานรก หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เรามาฟังพร้อมกันนะครับ
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะครับ วันนี้ก็มาคุยกัน เรื่องมหานรกขุมใหญ่จัดว่าเป็นขุมพิเศษ ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัส ว่าเป็นนรกที่มีความร้ายแรงมาก ซึ่งมีนามว่าอเวจีมหานรก ความจริงนรกขุมนี้รู้สึกว่าจะคุ้นหูพวกเราอยู่มาก ทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเคยตรัสถึงพระเทวทัต ซึ่งต้องมาเสวยทุกขเวทนาอย่างหาสาหัสอยู่ในอเวจีมหานรก จัดว่าเป็นนรกขุมใหญ่ที่มีความร้ายแรงมากที่สุด ร้อนมากที่สุด กระแสเปลวไฟในนรกนี้ไม่มี เป็นไฟที่มีสีละเอียดมาก สำหรับความร้อนแรงของไฟ ถ้าเราไม่ทราบว่าไฟประเภทไหนมันจะร้อนมากร้อนน้อย ก็ลองพิสูจน์ดู สมัยก่อนนี้เขาใช้เรือเครื่องเผาหัว เวลาที่เขาจะเผาตอนแรกก็แปลไฟมีเปลว แต่พอร้อนจะจัดก็หาเปลวไม่ได้ แล้วสำหรับไฟในอเวจีมหานรกนี้มันละเอียดมากเหลือเกิน มองไปแล้วคล้ายๆว่าจะพบกับแสงสว่างเฉยๆ ไม่มีสภาพของไฟปรากฏ แต่ถ้าว่าถ้าเราจะมองไปดูสัตว์นรกทั้งหมด เราก็ไม่เห็นเนื้อ เห็นแต่กระดูกแดงฉานเหมือนกับว่าเหล็กที่ถูกเผาไฟจนแดง นี่แสดงถึงการร้อนแรงของสัตว์นรกในขุมนี้ เป็นอันว่าอเวจีมหานรกจัดเป็นนรกขุมใหญ่พิเศษและก็มีความร้อนแรงพิเศษ ท่านกล่าวไว้ในบาลีว่าเป็นอจรัง สมัยที่แปลบาลีอยู่ยังเป็นนักเรียน สมัยนั้นเคยแปลว่าท่านบอกว่านรกอเวจีมหานรกมีความร้อนแรงมากมีโทษทุกข์ทรมานหนัก แต่ว่าหาการเคลื่อนไหวไม่ได้ ก็เริ่มชักสงสัยว่าทำไมเนาะ ในเมื่อมีความทุกข์ทรมานมากมันก็ต้องดิ้น ในเมื่อปรากฏตามพระบาลีต่อมาท่านกล่าวว่าไม่มีทางจะดิ้นเพราะมีหอกตรึงหมด สำหรับหอกนี่มันตรึงอยู่ทั้งหกทิศ เพราะว่าในขุมนรกหนึ่งหนึ่ง จะเป็นเหมือนห้อง เหล็ก มีบานปิดทั้งหมดสี่ด้าน แล้วก็มีพื้นข้างล่างเป็นเหล็กมีพื้นข้างบนเป็นเหล็ก หอกจะเสียบออกมาจากฝาทั้งสี่ด้านทั้งด้านล่างและด้านบน พุ่งออกมาทางซ้ายทะลุไปติดฝาข้างฝาโน้นแล้วก็ด้ามก็ติดอยู่ทางฝาข้างซ้ายอย่างนี้เป็นต้น ตรึงหมดจนกระทั่งไม่สามารถจะหวั่นไหวเคลื่อนไหวกายได้ จึงได้ทราบชัดว่านรกขุมใหญ่ขุมนี้เป็นขุมที่มีความทรมานที่สุด สำหรับท่านที่เจริญพระกรรมฐาน และกำลังฝึกมโนมยิทธิ ตอนนี้ต้องระมัดระวังให้มาก ท่านเองสามารถจะไปท่องเที่ยวสวรรค์ได้ท่องเที่ยวนรกได้ และก็จงอย่าคิด ว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้วิเศษเสียแล้ว สามารถจะพ้นกรรมชั่วที่ตัวทำไว้ แล้วก็หนีจากนรกไปสู่สวรรค์บ้างสู่พรหมโลกบ้าง ถ้าความลืมตัวอย่างนี้ปรากฏแก่ท่านเมื่อไร ขอท่านทั้งหลายได้โปรดทราบ ว่ากรรมใหญ่สมบัติที่มีความสำคัญในเมืองนรกคืออเวจีมหานรกจะมาถึงท่าน ทั้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่า ดูตัวอย่างพระเทวทัต มาบวชเข้ามาในสมัยที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคยังทรงพระชนอยู่ สมเด็จพระบรมครูก็แนะนำสั่งสอนให้พระเทวทัตเจริญกรรมฐาน คำว่ากรรมฐานนี่รวมทั้งสมถะและวิปัสสนา แต่ถ้าว่าท่านพระเทวทัตได้ฌานโลกี และทรงอภิญญาสมาบัติ อภิญญาสมาบัตินี่ความจริงมโนมยิทธิที่ท่านฝึกกันก็เรียกว่าอภิญญา แล้วก็สำหรับอภิญญามโนมยิทธินี่เราเรียกว่าอภิญญาเล็ก คือว่าไปในสถานที่ต่างๆได้แต่เพียงอธิสมานกาย ที่เราเรียกว่ากายในกาย แต่สำหรับอภิญญาที่พระเทวทัตทรงนั้นเป็นอภิญญาใหญ่ คือสามารถจะนิรมิตอะไรก็ได้เหาะเหินเดินอากาศก็ได้จะไปนรกไปสวรรค์ก็ได้ อาศัยที่พระเทวทัตมีจิตเป็นพาล มีสันดานหยาบมีบาปอยู่เป็นอารมณ์ เมื่อทำตนอย่างนี้ได้ก็มีความกำเริบคิดว่าตัวเป็นผู้วิเศษ อยากจะปกครองสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงขออนุญาตองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าปกครองสงฆ์แทน โดยอ้างว่าภารกิจของพระพุทธเจ้ามีมาก ยากในลำบากในการปกครอง จะขอปกครองสงฆ์แทน นี่น้ำใจของพระเทวทัตก็มีความกำเริบลืมตัว ความจริงพระนี่เขาไม่ได้ถือศักดิ์ศรีอย่างอื่นเป็นสำคัญ ถือเอาการบรรลุมรรคผลส่วนใหญ่เป็นสำคัญเวลานั้นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกทั้งคู่ก็ยังอยู่ และยังมีมหาสาวกที่เรียกกันว่าอสีติมหาสาวกอีก80ก็ยังอยู่ที่มีความสำคัญรองลงมา นอกจากนั้นยังมีพระสาวกที่ได้ปัญญาสมาบัติวิชาสามอีกมากซึ่งเป็นอรหันต์นับไม่ได้ แต่ท่านนั้นหลายเหล่านั้นไม่เคยมีจิตกำเริบเสบสารอยากจะปกครองพระสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าท่านรู้ดีรู้ชั่ว สำหรับพระเทวทัตได้แต่เพียงอภิญญาโลกีก็ทะนงตนว่าเป็นผู้พิเศษ จะขอปกครองพระแทนองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ลองคิดดู ว่าความเลวของจิตของพระเทวทัตมีเพียงใด พระที่มีความสำคัญกว่ามีมากเจ้าพระที่ มีวิสัยยังไม่พ้นนรกไปปกครองพระอรหันต์มันจะไหวที่ไหน เพราะว่าตามธรรมดาพระที่ยังไม่ได้อะไรยังว่าเทวทัตนี่ยังถือว่าไม่ได้อะไรเป็นฌานโลกี แล้วก็เป็นอภิญญาโลกียังไม่มีความดีอะไรมาก ยังไม่สามารถจะทำตัวให้พ้นนรกได้ สำหรับพวกท่านก็เหมือนกัน ท่านยังมีกำลังใจคือด้านอภิญญาสมาบัติไม่เท่าพระเทวทัต ขอทุกท่านจงตัวดูตัวอย่างแบบฉบับพระเทวทัตไว้ถ้ามีความกำเริบเมื่อไหร่จะลงนรกแบบนี้เหมือนกัน นี่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะขอปกครองสงฆ์แทนผม หมายถึงว่ารู้ตัวท่านนงตัวว่าเป็นผู้วิเศษอันนี้มีความสำคัญมาก จงระมัดระวัง นี่ขอคุยกันต่อไป พระเทวทัตกำเริบแบบนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาต เธอก็โกรธหวังจะฆ่าพระพุทธเจ้าเป็นต้นตามพระสูตร ยังส่งนางส่งนายขมังธนูไปยิงพระพุทธเจ้าบ้าง ส่งช้างนาลาคีรีให้แทงพระพุทธเจ้าบ้าง กลิ้งหินจะให้ทับพระพุทธเจ้าให้ทรงตายบ้าง ต่อมาก็ทำสังฆเภท เห็นได้อย่าง ว่าคนที่ได้ปัญญาสมาบัตินั้นยังไม่ใช่ผู้วิเศษยังตกอยู่ในอำนาจของความโลภคือตัณหา ยังมีความอยากอยู่ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู จงระมัดระวังจิตเราฝึกพระกรรมฐานได้นิดๆหน่อยๆที่ผมพูดว่าท่านทั้งหลายฝึกเนี่ยได้นิดๆหน่อยๆ มันยังไม่ได้อะไรมากอย่านึกว่าตัววิเศษแต่คิดว่าตัววิเศษเมื่อไหร่ก็ลงนรกแบบพระเทวทัตเมื่อนั้น ตอนนี้ไปเราก็มาคุยกัน ถึงเรื่องอเวจีมหานรก ตามพระบาลีท่านว่าแบบนี้ว่าเหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดขึ้นในนรกขุมนี้ ย่อมได้รับทุกข์โทษทรมานอย่างสาหัส เพราะว่าระวัง แหมท่าน ศัพท์ภาษาบาลีนี่ฟังยาก เป็นอันว่าจำไว้ก็แล้วกันว่านรกในอเวจีนี่มันหนักเหลือเกิน สำนวนพระบาลีนี่ฟังแล้วขัด กล่าวต่อไปว่าเมื่อกล่าวถึงชะตาความชีวิตความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในอเวจีมหานรกนี้ ย่อมมีความเป็นอยู่อย่างทรมานได้รับทุกข์แสนอย่างแสนสาหัสสุดจะพรรณนา นี่ภาษาบาลีนะ เพราะว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกขุมใหญ่ที่สุด กว้างใหญ่ กว่าบรรดานรกทั้งหลายทั้งหมด และดูน่ากลัวสยดสยอง และเห็นเป็นราวกับว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งโรจน์ โชตนาการด้วยเปลวไฟภายในก็มีเปลวอันร้อนระอุ ไหม้สัตว์นรกอยู่เนืองนิด ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีเวลาเว้นเลย และสัตว์ที่ไปเกิด อุบัติเกิดในมหานรกอเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่าขุมอื่นๆทั้งหมด แออัดยัดเยียดเบียดเสียดกัน เราก็ว่าเสวยทุกขโทษในมหานรกขุมนี้ แตกต่างกันไปหลายอิริยาบถ หลายท่าหลายทางเช่นเคย ถ้าเคยยืนทำบาปอกุศลไว้ก็ต้องทรมานทนทุกข์ในอิริยาบถยืน เคยเดินทำบาปไว้ก็ต้องเสวยทุกข์ทนทุกขเวทนาอยู่ในอิริยาบถเดิน เคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ก็ต้องเสวยทุกข์ในท่านั่งและท่านอน รวมความว่าเคยทำบาปกรรมไว้ในท่าไหนก็เสวยทุกขเวทนาในท่านั้น นี่ท่านฟังสำนวนบาลีแล้วพอเดี๋ยวพวกนี้จะอธิบายให้ฟังนี่ผมแปลมาใหม่ๆผมก็ ลำบากใจเหมือนกัน ว่าเรื่องอะไรจะต้องไปทำท่าเสวยทุกขเวทนาแบบนั้นประเดี๋ยวค่อยรู้ แปลบาลีแล้วถ้าคิดตามเฉยๆก็ตีความหมายผิดหมด ถ้าพบของจริงเข้าจึงจะทราบ แล้วก็กล่าวท่านกล่าวต่อไปว่าต้องเสวยทุกข์ทรมานอยู่ในเวจีมหานรกนี้ ด้วยลักษณะเช่นนี้จนกว่าถึง อายุไข คำว่าถึงอายุไขจากนรกนี้ก็หมายถึงเวลาหนึ่งกัป ท่านที่ลงนรกขุมนี้ต้องเสวยผลเวลาหนึ่งกัปจึงจะพ้น นี่ก็ท่านว่ายังไงต่อไป พอตอนหลังก็ไม่มีอะไรบ้าง และท่านว่าอย่างนี้นะ และท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายนรกซึ่งเป็นนรกขุมใหญ่ มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน8ขุม ดังกล่าวที่มาแล้วก็บรรดานรกของใหญ่ขุมใหญ่8ขุมนี้ หายได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ระดับเดียวกันไม่ความจริงอยู่ห่างไกลกันมาก จะเรียกว่าขุมหนึ่งหนึ่งเป็นโลกหนึ่งหนึ่งก็เห็นว่าจะได้ความจริงใหญ่จริงๆ แต่ความเห็นของผม ว่านรกขุมหนึ่งหนึ่งมันโตกว่าโลกมนุษย์ที่อยู่นี่มาก ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่โลกหนึ่ง ที่ผมพูดนี่ก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนมยิทธิ เวลาที่ลงไปดูนรกให้สังเกตนรกขุมหนึ่งหนึ่งแล้วก็มองดูมาถึงมนุษย์โลก เราจะเห็นว่ามนุษย์โลกนี่เล็กนิดเดียว ไม่เท่ากับขุมหนึ่งของนรก นี่ได้กล่าวต่อไปว่าแต่ละขุมนอกจากอเวจีมหานรกนอกจากนรกขุมใหญ่แล้ว ซึ่งคล้ายกับเป็นเมืองใหญ่ เป็นประธานก็ยังมีขุมเล็กๆที่เป็นบริวารอีก4ขุมอีก4ทิศ ทิศละ4ขุมรวมกันแล้วทั้งหมดเป็น16ขุมด้วยกัน นรกบริวารนี้มีชื่อต่างๆกัน สำหรับนรกบริวารจะเก็บไว้พูดในวันต่อไป วันนี้เราก็มานั่งคุยกันถึงอเวจีมหานรกในทัศนะของท่านผู้ทรงอภิญญา แต่คำว่าทัศนะของท่านผู้ทรงอภิญญานี่ขอท่านทั้งหลายจงยกเว้นผมเสีย ไม่ใช่ทัศนะของผม ถ้าว่าท่านจะถามว่าทัศนะของใครก็ตอบว่าช่างเถอะ จะไม่บอก เป็นนั้นว่าท่านผู้ทรงอภิญญาด้วยกันเหมือนกันย่อมมีความเข้าใจและรู้เช่นเดียวกัน ท่านกล่าวถึงนรกขุมใหญ่ตอนที่เราสงสัยกันว่าคนยืนทำบาป ก็เสวยทุกขเวทนาในท่ายืน คนนั่งคนนอนคนเดินก็เสวยทุกขเวทนาในท่านั้น เป็นอันว่าถ้าเราแปลหนังสือแบบนี้แล้วก็ตีความหมายจะพลาดไปก็ได้ เพราะในจุดหนึ่งของพระบาลีบอกว่าอเวจีมหานรกไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วทำไมเราจะมาอยู่ในลักษณะยืนเดินนั่งนอนไอ้ยืนนั่งนอนนี่ไม่สำคัญ สำคัญเดินเดินเสวยกรรมอันนี้ไม่มีแน่ จะลืมว่าท่านกล่าวอยู่ในท่า ตัวอย่างเช่นพระเทวทัต ที่ทำกรรมกับองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ในลักษณะของการยืนคือแสดงท่าความใหญ่โต คือหนึ่ง ขอปกครองสงฆ์เสียเองนี่เป็นลักษณะของการยืน เพราะคนหวังความมีอำนาจเป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงกว่าบุคคลอื่น เหมือนกับคนยืน รายการที่สองพระเทวทัตมีคำสั่ง ให้นายขมังธนูไปยิงพระพุทธเจ้า อย่างนี้ก็เป็นทัศนะของการยืน รายการที่สามพระเทวทัตมีคำสั่งให้ปล่อยช้างนาลาคีรีให้แทงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการยืน และรายการที่สี่พระเทวทัตกลิ้งหินให้ไปทับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการยืน ฉะนั้นการยืนของพระเทวทัต จึงยืนทางแข้งทางขากลางแขนกลางขาทั้งหมด ถูกหอกตรึงเข้ามาทั้งหกทิศขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย ไฟเผาเข้ามาทั้งหกด้านคือด้านหน้าด้านหลังข้างทั้งสองพุ่งเข้ามาข้างล่างก็พุ่งขึ้นข้างบนก็พุ่งขึ้น พื้นซึ่งเป็นเหล็กแรงฉานก็ร้อนกระดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เขาเผาสุกแล้ว อันนี้เป็นลักษณะของพระเทวทัต ฉะนั้นจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าศึกษาคือละเว้นอาการที่คิดอย่างพระเทวทัตเสีย นี่เป็นลักษณะหนึ่ง คือคิดกำเริบคิดการลืมตัวคิดว่าตัวเป็นผู้วิเศษ จงอย่าให้มีในบรรดาจิตของท่านทั้งหลาย ถ้าว่าจิตของท่านทั้งหลายยังทรงใจอยู่ในลักษณะของพระเทวทัตท่านก็ต้องไปอยู่กับพระเทวทัตอย่างนี้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีจะให้บรรดาท่านทั้งหลายฝึกจิตในด้านอนุสติก็ดี ในกรรมฐาน40หรือมหาสติปัฏฐานสูตร คือตั้งอยู่ในพรหมวิหาร4อยู่ในจรณะ15อิทธิบาท4อย่างนี้เป็นต้น จิตของเราก็จะพ้นจากความเป็นสัตว์นรก มาคุยกันต่อไป ถึงว่าอาการของสัตว์นรกที่เสวยทุกขเวทนาเราจะทำบาปอะไรกันบ้าง คนที่ทำบาปใหญ่ในสมัยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องตกนรกทั้งเป็น ก็คือหนึ่งพระเทวทัต ประวัติทราบอยู่แล้วสองจินตมานวิกา กลั่นแกล้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะได้ค่าจ้างรางวัลจากบรรดาพวกเดรัจฉีทั้งหลาย แกล้งโจทโทษองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าทำให้เธอท้อง เวลาที่พระพุทธเจ้ายังเทศอยู่เดรัจฉีเอาไม้ท่อนจันทร์ กลึงด้านหนึ่งแบนด้านหนึ่งนูนคล้ายๆคนท้องทำเชือกสายรัดผูกไว้ในท้อง เธอนุ่งผ้าคลุมอาการเป็นคนมีครรภ์ มาร้องเรียกองค์สมเด็จพระภควันว่าพระสมณะโคดม จะนั่งหน้านวลเทศสอนชาวบ้านอยู่เพื่อประโยชน์อะไร เธอทำให้ฉันท้องฉันไส้เวลานี้ใกล้จะคลอดแล้ว ขอเธอจงไปหาฟืนสำหรับจุไฟจัดสถานที่ไว้สำหรับฉันคลอด เมื่อโดนเข้าแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีก็หยุดเทศนิดหนึ่งแล้วกล่าวว่าภคินิดูกระน้องหญิง สิ่งที่เธอพูดนั้นที่การทำให้เธอท้องเธอกับฉันเท่านั้นสองคนรู้กัน คนอื่นไม่มีใครเขารู้ด้วย นี่ถ้าพระปัจจุบันไปพูดแบบนี้แล้วก็ซวยบอกไม่ถูกชาวบ้านจะเห็นด้วย แต่เวลานั้นปรากฏว่าพระอินทร์แปลงเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเข้าไปกัดสายเชือกขาดก็ ไม้ท่อนจันทร์ที่เธอคาดไว้ก็หลุดลงมาชาวบ้านเห็นความจริงจึงพากันไล่ทุบไล่ตียอดหญิงคือจินตมานวิกา เธอก้าวขาออกวิ่งทั้งกล่าวว่าธรณีทนไม่ไหวแยกให้นางตกลงไปในอเวจีมหานรก อย่างนี้อย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งนั่นก็คือท่านสุปาพุทธะ ที่เป็นลุงพระพุทธเจ้าเองเป็นพ่อของพระนางพิมพา โกรธว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทิ้งลูกสาวไปบวชปล่อยลูกสาวให้เป็นไม้ เจ็บใจวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรจะเสด็จไปบิณฑบาต พระเจ้าสุปาพุทธะ จึงได้ชวนบรรดาบริวารไปนั่งขวางทางเดิน กินเหล้าขวางทางพระพุทธเจ้าเสีย พระพุทธเจ้าทรงไปบิณฑบาตไม่ได้ก็กลับ หลังจากนั้นเพียง7 วันสุปาพุทธะก็ถูกธรณีสูบ ให้ลงอเวจีมหานรก นี่เรียกว่าตกนรกทั้งเป็นสมัยนั้นมี6 ท่านด้วยกัน สำหรับท่านอุบลวรรณาเถรี ก็มีนันทมานพซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ติดพันรักท่านตั้งแต่สมัยเป็นยังไม่บวช เวลาที่กลับจากบิณฑบาตก็เข้าไปหาปลุกปล้ำธรรมนาจารย์ ในที่สุดเธอก็ต้องถูกธรณีสูบเช่นเดียวกัน อีกท่านหนึ่งก็คือนันทยักษ์เห็นพระสารีบุตรสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้านิโรธสมาบัติ เธอเหาะข้ามไม่ได้กลับแล้วก็ลงมาพื้นดินเอากระบองตีศีรษะพระสารีบุตร แต่ว่าเมื่อตีแล้วก็พระสารีบุตรไม่เป็นอันตรายเธอก็ถูกธรณีสูบไป เป็นนั้นว่ากรรมใหญ่ที่เป็นอนันตริยกรรมต้องลงอเวจีมหานรกทั้งเป็น นอกจากนั้นก็คนฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์จัดว่าเป็นอนันตริยกรรม จัดเป็นกรรมใหญ่แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็กล่าวว่ากรรมใดที่เป็นอาจินตกรรม ถึงแม้ว่าจะเป็นกรรมเล็กน้อยคือหมายความว่าการฆ่าสัตว์สำหรับทำอาหาร ที่บรรดาชาวบ้านหลายท่านด้วยกันเคยพูดว่าสัตว์นี่เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์ เราฆ่าสัตว์กินแล้วไม่บาป ข้อนี้ต้องระมัดระวังให้ดี แต่ถ้าว่าจิตของเรานี้เป็นอจินตกรรม ตื่นนอนตื่นขึ้นมาเช้าก็อาจจะคิดว่าวันนี้เราจะแกงอะไร ตอนกลางวันจะกินแกงอะไร ตอนเย็นจะกินแกงกินกับอะไร กับและแกงประเภทนี้ไซเราจะต้องมีสัตว์เป็นอาหาร แล้วก็มีมากท่านในกันที่บอกว่าถ้าไปเอาสัตว์ตายมาทำอาหารกินกินไม่อร่อย ต้องกินสัตว์เป็นถ้าจิตเป็นปกติอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เสมอๆอารมณ์ทรงตัว เขาเรียกว่ามีฌานสมาบัติเป็นบาป หรือว่าทรงฌานทรงสมาบัติประเภทบาปคือตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ตายแล้วลงอเวจีมหานรก หากว่าท่านถามว่าถ้าหากว่าชาวบ้านเขาไม่ฆ่าสัตว์พระจะฉันอะไร ก็ต้องตอบว่าพระไม่เคยแนะนำใครว่าจะต้องฉันอะไร พระทำตนเป็นคนเลี้ยงง่าย ใครก็ให้อะไรแบบไหนพระก็ฉันแบบนั้น ตัวอย่างองค์สมเด็จพระภัควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยนั้นที่ทรงพระชนอยู่พราหมณ์ถวายอาหารแด่องค์สมเด็จพระบรมครู ซึ่งเป็นอาหารที่เขาแบ่งกินไปแล้ว แล้วก็มาถวายองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเธอก็กราบทูลว่าเวลานี้อาหารของข้าพระพุทธเจ้าไม่มีรสเลิศ คำว่าอาหารที่รสดีๆใหม่ๆไม่มีมีแต่อาหารที่ต้องตักกินเข้าไปแล้ว หมายความแบ่งหม้อไปกิน ตักจากหม้อใส่ถ้วย พระพุทธเจ้ากล่าวว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ อย่าว่าแต่อาหารที่แบ่งเลยอาหารที่เป็นเดนเราก็ฉันได้ นี่จะเห็นว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงเลือกอาหาร ถ้าอาหารนั้นไม่ผิดวินัยอาหารนั้นไม่เป็นโทษก็ร่างกายก็ฉันได้ อีกอันหนึ่งคือนางบุญทาสี เจ้านายสั่งว่าวันพรุ่งนี้เจ้าจงไปธุระที่โน่นเธอก็คิดว่าอาหารกลางวันจะไม่มี จึงได้ทำแป้งจี่ผสมกับรำคือเอาแป้งกับรำผสมกันเอาน้ำใส่ให้เหนียวปิ้งเป็นแป้งจี่ห่อใช้พกไป ไปพบองค์สมเด็จพระจอมไตรเดินมากับพระอานนท์ในระหว่างทาง เธอจึงได้แก้ชายพกออกเอาเป็นจีออกมาถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเธอถวายแล้วเธอก็คิดว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะฉันหรือจะโยนทิ้งก็ตามใจ เพราะเราถวายแล้วก็ได้บุญ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้สั่งให้พระอานนท์ปูผ้าสังฆตินั่งฉันข้างทาง นี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือพระทั้งหลายไม่เคยเลือกในอาหารเว้นไว้แต่อาหารนั้นเป็นโทษ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทที่คิดว่าการฆ่าสัตว์เพื่อถวายพระจะได้บุญ ก็จงอย่าทำเลย มีอะไรก็ถวายอย่างนั้นก็แล้วกันอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน คุยกันมาเรื่องสวรรค์นรกหรือเรื่องนรกคือว่าอเวจีมหานรกเวลาก็หมดเสียแล้ว ขอได้โปรดถือว่าการเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้เป็นแค่เป็นนิทัศนะเท่านั้น ไม่ใช่ว่า จะเล่ากันอย่างละเอียดฉะนั้นขอท่านที่ได้มโนมยิทธิแล้ว จงไปตรวจดูนรกแต่ละขุมจะได้เห็นในตาตนเองจะได้ไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
สำหรับการฟังในวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ